สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างโต้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ พี่ลูกค้านะครับ <laughs> พี่ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่วังสะพุงโคกขมิ้น
วังสะพุงโคกขมิ้นครับโคกขมิ้น
บ้านโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุง
โอเค ตัวนี้ก็ได้ติดมาแล้วเกือบ2 ปีแล้วเนาะพี่
ผม
2 ปีแล้ว วันที่เท่าไหร่นี่แหละ22 เมษาเนาะตอนนั้น <laughs> ที่ผมลงคลิปไปนะครับ22 เมษา ก็อีกไม่กี่วันก็ครบ2 ปีแล้ว ก็ได้แวะมาดูนะครับ พอดีพี่แกโทรหา เกี่ยวกับโวลต์ของแผงมันตกหน่อย นะครับ4แผงเนี่ยมันตกหน่อยโวลต์มันตกหน่อย ก็เนื่องจากจะเป็นคราบ ขี้นกนี่แหละครับที่แต่เมื่อกี้ก็ลองวัดไฟดูแล้วนะ แผงโวลต์ VOC ได้45 โวลต์นะครับแต่ว่า โวลต์ที่จ่ายจริงๆเนี่ย40ออกมาแค่40 โวลต์ต่อแผงนะครับ ก็อาจจะเกี่ยวกับคราบขี้นกนะครับแล้วก็คราบรอยแบบนี้นะ รอยฝุ่นนะครับรอยฝุ่นของแผงแล้วก็เป็นพวกคราบ เนี่ยคราบ เนี่ย คราบขี้นกที่มันบังเซลล์นะครับมันบังเซลล์แต่แผงไม่มีปัญหานะไม่มีรอยจุดไหม้จุดอะไรนะครับก็ปกติดี แต่ว่ากำลังวัตต์ดูตกๆหน่อยจากแต่ก่อน 1,100 วัตต์ตอนนี้เหลือตอนเที่ยงนี่เหลือ800กว่านิดๆนะครับแต่ว่าน้ำก็ออกดีปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดู ใต้ตู้กัน นะโวลต์จริงที่เขาไปขับปั๊มนะครับ103 โวลต์นะตอนนี้เวลา บ่ายโมง 10 นาทีนะครับบ่ายโมง 10 นาที กระแสมาที่ 7.6 นะครับอันนี้อนุกรมไป4แผง330 วัตต์ นี่เห็นไหม ไอวัตต์ตอนนี้เหลือ762 วัตต์นะครับ ส่วนรอบการทำงานของปั๊มได้ 2,925 ตัวนี้ก็จะครบ2 ปีแล้วรันทุกวันนะครับต่อเนื่องเลย ยกเว้นวันไหนฟ้าครึ้มก็ อาจจะไม่ได้น้ำที่เต็มกำลังมากเท่าไหร่นะครับ ก็รันมาแล้ว แผงก็4แผงเป็นโพลีนะครับโพลี4แผง โอเค พาดูน้ำกัน อันนี้เป็นท่อ นิ้วครึ่งนะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะ ก็มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่า รันต่อเนื่องเลยตัวนี้นะครับ นี่ 1.5 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้วก็เต็มท่ออยู่นะครับเต็มท่ออยู่เพราะว่าแบ่งใช้ด้วย เอาขึ้นแท้งด้วย แท้งเต็มก็ปล่อย ลงสระต่อไปนะครับผม ก็ได้แวะมีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมนะครับ ก็อยากจะถ่ายคลิปไปให้พี่ๆแฟนเพจได้ดูแล้วกัน ว่าการใช้งานจริงเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็เหลือแต่ลูกค้าล้างแผง ล้างแผง โอเค ถ้า พี่ๆเพื่อนๆคนไหน สงสัย อยากจะสอบถามก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับ เกี่ยวกับระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรอันนี้ลูกค้ามาติดเองนะครับ ติดเอง สั่งเมื่อเดือนเมษา เกือบ2 ปีที่แล้วอะที่สั่งมาติดก็ลูกค้าทำโครงเอง ผมก็จัดชุด แผง ชุดประกอบส่งมาให้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ไกลกัน ประมาณห่างจากผมก็ 40-50 กิโล <laughs> โดยประมาณ 40 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ขอ รีวิวจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ แอดไลน์สอบถามมาได้นะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ